เปิดประตูสู่กกต
เปิดประตูสู่ กกต.
เปิดประตูสู่กกต.เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ เจอกันเป็นประจำนะคะ วันอาทิตย์ทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ ช่วงเวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงกับดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญค่ะ และเราก็มีเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งภารกิจของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง และเรื่องราวขององค์ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยมาฝากกันเป็นประจำค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราจะมารู้จักหน่วยงานหนึ่งที่สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะ ชื่อว่าสถาบันการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้ง เรื่องราวของสถาบันนี้เขาทำอะไรยังไงกัน วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสถาบันการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้ง คุณสุรณีผลทวีอยู่กับเรานะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนันประภัสและก็สวัสดีท่านผู้รับฟังรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภานะคะ ก็ ยินดีที่ได้มาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ
ค่ะ สถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่ออะไรคะ
ค่ะ ก็ถ้าย้อนหลังกันไปนิดนึงนะคะ ตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี อ่า สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็กฎหมายประกอบ รัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ ก็ได้บัญญัติให้ อ่า คณะกรรมการเลือกตั้งเรียกสั้นๆกันก็กกต.นะคะ แล้วก็สำนักงานกกต.เนี่ยมีอำนาจหน้าที่ในการเผยแพร่หรือส่งเสริมสนับสนุนหน่วยราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจตลอดจนราชการส่วนท้องถิ่นแล้วก็องค์กรเอกชนนะคะ ในเรื่องของการให้การศึกษาแก่ประชาชนเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แล้วก็ส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนนะคะ ให้ได้ใช้สิทธิเลือกตั้งโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ก็เพื่ออนุวัตให้ดำเนินการดังกล่าวตามบทบัญญัติของกฎหมายนะคะ ปรากฏเป็นรูปธรรมท่านคณะกรรมการเลือกตั้งในขณะนั้นนะคะ ก็ได้จัดตั้งสถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งขึ้นมาค่ะ เพื่อรองรับในเรื่องของการทำหน้าที่ดังกล่าวค่ะ เรียกสั้นๆนะคะ สถาบันเราก็เรียกกันว่าสพต.ค่ะ
สพต.นะคะ ความสำคัญของสพต.ในยุคปัจจุบันนี่คืออัน
ค่ะค่ะ
อันเดียวกับที่เวลามีการจัดอบรมนักการเมืองผู้บริหารด้วยไหมคะ อันนี้คือหลักสูตรเดียวกันหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ค่ะ อันเดียวกันค่ะ
อ๋อค่ะ แล้ว หน้าที่ที่แท้จริงรวมไปถึงโครงสร้างของสถาบันเนี่ยนะคะ คือต้องทำอะไรกันยังไงบ้างคะ
ค่ะตามระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการส่วนการแบ่งส่วนงานของสำนักงานกกตนะคะฉบับพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะก็กำหนดให้สถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งเนี่ยประกอบด้วยสองสำนักด้วยกันค่ะคือสำนักวิจัยและวิชาการและสำนักพัฒนาบุคลากรนะคะขออนุญาตกล่าวถึงหน้าที่ของสถาบันโดยสรุปแบบสั้นๆเจ็ดข้อนะคะก็เริ่มจากที่มีการจัดทำแผนพัฒนาบุคลากรการเลือกตั้งบุคลากรทางการเมืองบุคลากรภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนประชาชนทั่วไปค่ะพอจัดทำแผนเสร็จแล้วหน้าที่อันที่สองของเราก็คือในเรื่องของการจัดทำหลักสูตรฝึกอบรมตามความต้องการของแต่ละส่วนงานในสำนักงานภายในของเรานะคะแล้วก็มีการกำหนดแนวทางการพัฒนาบุคลากรรูปแบบอื่นนะคะให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะหน้าที่อันที่สามก็คือในเรื่องของการจัดการหรือสนับสนุนให้มีการฝึกอบรมตามกลุ่มเป้าหมายตามหลักสูตรที่เรากำหนดไว้นะคะหน้าที่ข้อที่สี่ก็คือให้มีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยพรรคการเมืองการเลือกตั้งการให้ความรู้และการศึกษาแก่ประชาชนการมีส่วนร่วมทางการเมืองนะตลอดจนการศึกษาวิจัยเรื่องอื่นๆที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกกต.และสำนักงานกกต.ค่ะหน้าที่อันที่ห้าก็จะเป็นศูนย์กลางทางวิชาการแล้วก็เผยแพร่ความรู้นะคะหน้าที่อันที่หกจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งอันนี้ทั้งภายในและภายนอกประเทศเลยนะคะหน้าที่อันสุดท้ายข้อที่เจ็ดของเราก็คือในเรื่องของการประสานความร่วมมือกับองค์กรจัดการเลือกตั้งของประเทศต่างๆและองค์การระหว่างประเทศนะคะทั้งเป็นในเรื่องของการศึกษาวิจัยและก็ในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรทางการเมืองและการเลือกตั้งค่ะอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่หลักเจ็ดข้อของสถาบันค่ะ
ค่ะ อันนี้เราทราบกันคร่าวๆนะคะ แต่เนื่องจากเวลาเรามีเยอะค่ะ เราก็จะขยาย ขยายความกันนิดนึงละกัน คือฝึกอบรมภายในก็คือพัฒนาบุคลากรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ
อ่ะนะคะ เราก็ เราก็ เราก็เป็น เป็นเหมือนเหมือนกันหน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่จะต้องมีการพัฒนาบุคลากร แต่ที่สนใจคือ
ใช่ค่ะ
การฝึกอบรมภายนอก การสร้างกลุ่มเป้าหมาย การพัฒนาตามหลักสูตรตามกลุ่มเป้าหมาย อันนี้อยากเล่าให้ฟังได้ไหมคะ เพราะว่ามันอาจจะไปใกล้ชิดกับประชาชนบางกลุ่มที่เขาจะได้รับผลประโยชน์จากการฟังรายการนี้ และมาเข้ารับ เอ่อ มาเข้ารับการศึกษาในหลักสูตรของกกต.อันนี้เป็นยังไงยังไงคะ
อันนี้ก็ขออนุญาตย้อนคร่าวๆไปนิดนึงเนาะอย่างที่กล่าวในตอนต้นว่ากลุ่มเป้าหมายที่สถาบันรับผิดชอบเนี่ยเราก็แบ่งเป็นหลักๆแล้วกันมีหลายกลุ่มเราแบ่งเป็น ส่วนหนึ่งที่เป็นพนักงานและลูกจ้างของสำนักงานกกตนะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นบุคลากรที่อยู่ภายนอกสำนักงานกกตนะคะแล้วก็เพื่อให้มันเกิดความชัดเจนในแต่ละ หลักสูตรแต่ละกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราก็จะมีฝ่ายที่รองรับก็แบ่งกันชัดเจนก็ฝ่ายพัฒนาบุคลากรการเลือกตั้งอันนี้ก็จะรับผิดชอบ การฝึกอบรมแล้วก็พัฒนาพนักงานและลูกจ้างของสำนักงานนะคะรวมถึง อันนี้ก็เป็นคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะอย่างที่เราก็จะเห็นว่า เวลาเราไปใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งใช่ไหมคะซึ่งท่านผู้ฟังรายการอยู่ทางบ้านนะคะก็คงจะได้เคย ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงกันมาแล้วนะคะแล้วก็จะมีกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งซึ่งทำหน้าที่ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้แก่ทุกท่านนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรที่ทางสถาบันเป็นคนกำหนดหลักสูตรนะคะไม่ว่าจะเป็นกรรมการประจำหน่วยในการเลือกตั้งระดับชาติหรือว่าในการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นค่ะอันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรนะคะที่ที่เราดำเนินการอยู่แล้วก็จะมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายที่มีการเปลี่ยนแปลงไปทีนี้อีกอีกอีกส่วนหนึ่งที่คุณนันประภัสถามว่าเอ๊ะบุคคลภายนอกที่เคยได้ยินกันเนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะก็จะเป็นฝ่ายพัฒนาบุคลากรทางการเมืองอันนี้ก็จะรับผิดชอบหลักสูตรนะคะแล้วก็การฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรทั้งการเมืองระดับชาติระดับ ท้องถิ่นนะคะบุคลากรภาครัฐและประชาชนด้วยอย่างที่ถามว่าประชาชนทั่วไปหรือว่านักการเมืองจะเข้ามาได้ยังไงเนี่ยถ้าหลักสูตรของนักการเมือง ที่ระดับสูงเนี่ยเราก็เรียกว่าหลักสูตรการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูงนะคะซึ่งจะจัดอบรมที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วก็ถามว่า ท้องถิ่นเนี่ยอบรมได้ไหมที่อยู่ส่วนภูมิภาคอบรมได้ไหมเราก็เคย แผน ว่าในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยจัดเรียกกันง่ายๆก็มินิพตสนะคะก็มีในส่วนของระดับท้องถิ่นระดับภูมิภาคที่เราจัดนะส่วน ปีนี้ปีหน้าจะมีไหมเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะคุยกันใน ลำดับต่อไปนะส่วนของประชาชนเนี่ยก็จะมีเข้ารับการ อบรมเหมือนกันนะคะอย่างเช่นในหลักสูตรทั่วไปแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมาเป็นคล้ายๆกับมาเป็นอาสาสมัครประชาธิปไตยมาทำหน้าที่ศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยหรือแม้แต่ รอดอนะคะแล้วก็เยาวชนเนี่ยเราก็มีการจัดอบรมให้เหมือนกันค่ะก็เป็นหลักสูตรที่สำนักงานดำเนินการอยู่ค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นภารกิจในการที่เราจะต้องพัฒนาทั้งในตัวบุคลากรของเรา เวลาที่เราต้องการการเลือกตั้งที่มีประสิทธิภาพ ต้องไปมอบองค์ความรู้ให้กับประชาชนค่ะ ถ้าบุคลากรภายในไม่มีองค์ความรู้ก็จะไปถ่ายทอดต่อไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นหัวใจเลยสำหรับเรื่องของการพัฒนาบุคลากรภายใน
ใช่ค่ะค่ะ
แต่สำหรับบุคลากรภายนอกนั้น อันนี้ก็จะมีการจัดตั้งเป็นหลักสูตร ซึ่งหลักสูตรหลักๆเนี่ยก็คือตัวที่พูดเมื่อสักครู่นี้คือปตท เอ่อ พตส ซึ่งเน้นกลุ่มในส่วนของผู้บริหารและนักการเมืองเป็นหลักถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะในส่วนของปตสหรือเราเรียกว่าหลักสูตรการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูงเนี่ยก็ทำมา สิบเอ็ด สิบเอ็ด รุ่นแล้วนะคะ รุ่นสิบสอง
ค่ะ
เนี่ยก็กำลังอยู่ในระหว่างเตรียมการเปิดกลุ่มเป้าหมายเราก็ประกอบด้วยหลายภาคส่วนด้วยกันนะคะแต่ว่าโดยหลักๆแล้วก็คือในส่วนของภาคการเมืองก็จะมีทั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภากรรมการบริหารพรรค นะคะแล้วก็ในส่วนของภาคเอกชนแล้วก็ในส่วนของผู้บริหารระดับสูงของส่วนราชการและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะอันนี้ก็เราเรียกกันสั้นๆว่าหลักสูตรปตสค่ะ
ค่ะ ก็พัฒนาไปแล้ว สิบเอ็ด รุ่นด้วยกันที่ผ่านมา
สิบเอ็ดรุ่นใช่ค่ะ
ที่ผ่านมานี่ เอ่อ มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของหลักสูตรนี้ยังไงบ้างหรือเปล่าคะ พอเล่าให้เราฟังเป็นประสบการณ์นิดนึงได้ไหมคะ
อ๋อที่ผ่านมานะคะเราก็อ่ะก็บอกกันตรงๆเนาะว่าเอ๊ะมีคนสงสัยว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นคนจัดการเลือกตั้งแล้วมีการ อ่าอบรมแบบนักการเมืองหรืออะไรทำนองนี้หรือว่าจะเป็นการสร้างเครือข่ายไหมซึ่งเราก็คงจะได้ยินเนาะไม่ใช่แค่หลักสูตรปตสใช่ไหมคะที่อาจจะมีสื่อหรือว่ามีกระแสที่มาอ่าอ่าตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการ อ่าสร้างเครือข่ายไหมอะไรทำนองนี้อันนี้ก็ขอนำเรียนอย่างนี้นะคะว่าจริงๆแล้วของเราเนี่ยเราก็มีอำนาจหน้าที่ในเรื่องของการที่จะให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายระเบียบให้แก่ผู้ที่จะ เข้ามาทำหน้าที่เป็นนักการเมืองผู้ที่จะสมัครแข่งขันเป็น เข้ามาสู่การเลือกตั้งนะคะซึ่งอันนี้ก็ถือเป็นว่ามันเป็นในเรื่องในเชิงบวกที่ เราเองเนี่ยกกต.มีอำนาจหน้าที่ในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเราก็ เอาความรู้ต่างๆตลอดจนเชิงวิทยากรภายนอกก็มาให้ความรู้แก่คนที่สมัครเข้ามานะแล้วก็กรณีที่เป็น ผู้บริหารระดับสูงของส่วนราชการหรือภาคเอกชนเองเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ตรงนี้แล้วก็เป็นเครือข่ายในเรื่องของการที่จะนำความรู้นี้ไปขยายผลให้แก่บุคลากรในสังกัดตลอดจนประชาชนองค์กรเครือข่ายทั่วไปได้นะคะอันนี้เราก็ถือว่าเราก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้นะคะแล้วก็ถามว่ามีปัญหาอุปสรรคไหมก็มีบ้างนะคะช่วงที่ มีการ เว้นวรรคทางการเมืองนานๆเนาะที่เราพูดกันในเรื่องของสถานการณ์ทางการเมือง ยังไม่ปกติอะไรทำนองนี้บางช่วงเราก็จะจะงดเว้นในเรื่องของการเปิดหลักสูตรในแต่ละปีไปค่ะ
ค่ะ ถ้าให้พูดถึงแผนงานค่ะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งในส่วนของการพัฒนาบุคลากรของภายในแล้วก็ภายนอกด้วยนะคะ แล้วก็เทียบกับแผนงานในปี หกห้า ซึ่งกำลังจะเข้าสู่การพิจารณางบประมาณของสภาเร็วๆนี้เนี่ยนะคะ มีความแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรคะ
อ๋อสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะจริงๆในส่วน กิจกรรมที่เรากำหนดไว้ในแผนพัฒนาบุคลากรจริงเรามีทั้งปีเลยนะคะเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการอบรมวิทยากรการเลือกตั้งนะคะซึ่ง ตอนนี้เนี่ยเขาก็ไปทำหน้าที่อบรมวิทยากรที่อยู่ระดับจังหวัดแล้วก็วิทยากรระดับอำเภอก็จะเห็นว่าได้ทำหน้าที่มาแล้วในการทำหน้าที่ในการเลือกตั้งอบจเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะแล้วก็การเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนะคะเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาที่ผ่านมานะคะอันนี้ก็ เป็นอบรมภายในก่อนแล้วก็บุคคลภายในของเราเนี่ยก็ไปอบรมต่อวิทยากร ระดับอำเภอระดับจังหวัดนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้แล้วก็วิทยากร ก็ไปถ่ายทอดต่อให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะคะทีนี้ในส่วนของสำนักงานเราเองส่วนหนึ่งที่เราทำไปแล้วก็จะเป็นในเรื่องของอบรมการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะคะ แล้วก็ในส่วนของบุคลากรภายนอกอย่างที่หลักสูตรพตสสิบเอ็ดเนี่ยจริงๆเราก็ทำไปแล้วนะคะจนใกล้จะปัจฉิมนิเทศละพอดีมาเจอสถานการณ์โควิดนะคะก็มีชะลอโครงการนิดหนึ่งนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีการเตรียมทำแผนพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เชิงกลยุทธ์อันนี้ก็จะครอบคลุมทั้งบุคลากร ภายในแล้วก็ภายนอกของสำนักงานนะคะอันนี้ก็เป็นแผนงานที่เราทำอยู่นะคะก็จะมีในเรื่องของ เราเลือกตั้ง อบจมาแล้วเราเลือกตั้งเทศบาลมาแล้วมันมีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมตอนนี้เราก็มีการถอดบทเรียนการจัดการเลือกตั้ง อบจแล้วก็ในการเลือกตั้งเทศบาลเพื่อที่จะเตรียมแก้ไขปัญหาแล้วก็รองรับในการที่จะเตรียมในการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะซึ่งก็ อาจจะมีขึ้นในอนาคตนี้นะคะอันนี้ก็คือที่ที่ที่เราได้ทำไปแล้วนะคะส่วน กิจกรรมที่เราเตรียมจะทำในปีหกสี่ปรากฏว่าก็มีหลายอันที่ยังยังไม่สามารถดำเนินการได้นะคะก็อย่างเจอสถานการณ์โควิดนะอย่างเช่นเราอยากจะพัฒนา ผู้บริหารระดับต้นนะคะแล้วก็เตรียมอบรมปฐมนิเทศพนักงานใหม่ตลอดจนพนักงานที่รับผิดชอบในเรื่องการเงินการคลังและการพัสดุค่ะอันนี้ก็ก็ยังชะลออยู่ถ้าเทียบถึงในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะอันนี้เราก็ นอกจากจะต้องมารีวิวอันเดิมที่ไม่สามารถดำเนินการได้ในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่นะคะมันก็อาจจะต้องมีโครงการเก่าบ้างกิจกรรมที่ทำไม่ได้ในปีนี้บ้างยกไปปีหน้า ส่วนจะทำ อะไรในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะให้ให้ให้ครอบคลุม นักการเมืองนะอย่างเช่นที่บอกว่าระดับท้องถิ่นเนี่ยคือ ทั้งประเทศเลยใช่ไหมคะเราก็เตรียมที่กะจะเปิดหลักสูตร ที่จะอบรมนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็เยาวชนทั้งในและนอกสถาบันการศึกษาค่ะซึ่งตอนนี้ก็กำกำลังออกแบบหลักสูตรอยู่แล้วก็ เมื่อออกแบบหลักสูตรเสร็จแล้วเนี่ยก็จะนำไปเสนอต่อคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการต่อไปค่ะอันนี้ก็คือ แผนที่จะทำในปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของการฝึกอบรมนะคะ นอกจากนี้ภารกิจใน
ค่ะ
เจ็ด ข้อที่เมื่อสักครู่พูดไปนะคะ ก็จะมีเรื่องของการศึกษาวิจัยแล้วก็ประสานความร่วมมือ อยากให้เล่าถึงงานทางด้านนี้สักนิดหนึ่งค่ะว่างานวิจัยเป็นยังไง แล้วก็การประสานความร่วมมือโดยเฉพาะกับหน่วยงานต่างประเทศเป็นยังไงค่ะ
ค่ะ งานวิจัยเกี่ยวกับการเลือกตั้งจริงคือเราก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะตั้งแต่เราเริ่มมีมีสถาบันเนี่ยคือมันก็จะมีทั้งกรณีที่ที่เราทำเองบ้างนะคะแล้วก็เราก็จ้างสถาบันการศึกษานะคะมาทำเพื่อที่จะให้เกิดความน่าเชื่อถือนะคะอย่างเช่นตั้งแต่จุฬาลงกรณ์เราก็ก็มีนะที่คอนแทคกันอยู่แล้วก็จะมีสถาบันพระปกเกล้าแล้วก็จะมีในส่วนของมหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์นะซึ่ง มาดำเนินการวิจัยให้สำนักงานของเราก็ตั้งแต่ในเรื่องของการ จัดการเลือกตั้งดีขึ้นตั้งแต่ แรกๆเลยที่มีรัฐธรรมนูญ สี่สิบ นะคะแล้วก็ฉบับ หลังเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยก็มีทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะก็มาทำการ วิจัยในเรื่องของการเลือกตั้งภายใต้กฎหมายใหม่นะคะซึ่งก็จะมีข้อเสนอแนะ หลายประการนะคะทั้งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ กฎหมายในส่วนที่การทำหน้าที่ขององค์กรจัดการเลือกตั้งเองหรือแม้แต่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับภาคประชาชนและภาคการเมืองนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของงานวิจัยที่เราได้ดำเนินการซึ่งก็ขอขอนำเรียนอย่างนี้นะคะว่าเราก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณมาเพื่อที่จะศึกษาวิจัยในเรื่องของการเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยทุกครั้งนะคะและเราก็มีการอาจจะจ้างสถาบันการศึกษามาทำการศึกษาวิจัยเพื่อที่จะเอาเอาข้อบกพร่องทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมาปรับปรุงแก้ไขไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการบริหารจัดการหรือว่าในเรื่องของกฎหมายและระเบียบนะคะทีนี้ในส่วนขององค์การ ระหว่างประเทศเนี่ยเราก็มีการ เชื่อมสัมพันธ์กันมาอย่างต่อเนื่องค่ะก็มีการแลกเปลี่ยนอย่างเช่นจริงเราก็เคยส่งพนักงานของเราเนี่ยไปเข้ารับการ อบรม กับเครือข่ายขององค์การเลือกตั้งของออสเตรเลียนะคะแล้วก็มีการ แลกเปลี่ยนในเรื่องของการศึกษาดูงานระหว่างประเทศนะคะเวลาเขาจะมีการเลือกตั้งอะไรเนี่ยเขาก็จะเชิญเราไปดูนะคะในแต่ละประเทศหรือแม้แต่ในเรื่องของการที่เรามาจากการเลือกตั้งภายใต้สถานการณ์โควิดนี้นะคะนอกจากเราจะได้ กรมควบคุมโรคเนี่ยมาช่วยเราออกแบบละเราก็ยังได้แนวทางจาก ประเทศในอาเซียนนะคะที่เขามีการเลือกตั้งภายใต้สถานการณ์โควิดตรงนี้แหละค่ะเราก็เอามา ศึกษาแล้วก็มาประยุกต์ใช้ค่ะก็จะเป็นในส่วนที่เราก็มีการติดต่อประสานสัมพันธ์กับองค์การระหว่างประเทศทั้งเป็นในแง่ของกกต.ต่างประเทศเองแล้วก็องค์การระหว่างประเทศที่
ค่ะ
ดูแลเกี่ยวกับในเรื่องของการเลือกตั้งหรือว่าการพัฒนาประชาธิปไตยอะค่ะเราก็มีมีมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องของสถานการณ์โควิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดอบรมก็ดี หรือว่าการไป ไปดูงานต่างประเทศเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากขึ้นนะคะ คราวนี้ในส่วนของการทำงานก็จะต้องมีการปรับตามยุคตามสมัยเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ
มีแผนในการรองรับเรื่องของการอบรมในลักษณะของออนไลน์นะคะ ใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์ตรงนี้กับบุคลากรด้วยไหมคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นแนวโน้มของการพัฒนาบุคลากรที่อาจจะต้องใช้ในอนาคตแบบต่อไปยาวๆเลยทีเดียว เป็นไงคะ
ค่ะ เอ่อเราเองก็เจอปัญหาเหมือนกับหน่วยงานอื่นๆเหมือนกันเนาะในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยการที่เราจะต้องป้องกันการแพร่กระจายเชื้อแล้วก็ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตาม
ค่ะ
ข้อกำหนดที่ออกตามในมาตราเก้าแห่งพรก การบริหารในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยแล้วก็ประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ ทำให้ทำงานยากเหมือนกันนะคะเพราะว่าเรามีสำนักงานกกตอยู่ กระจายอยู่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดและทีนี้คณะกรรมการโรคติดต่อแต่ละจังหวัดเนี่ยก็อาจจะมีมาตรการที่เข้ม หรือว่าอ่อนแตกต่างกันไปตามสถานการณ์ใช่ไหมคะในเรื่องของการทำงาน ที่ที่สถาบันเองนะคะแล้วเราก็แก้ไขปัญหานี้นะคะก็เหมือนที่คุณ นภพัฒน์ได้ถามนะคะว่าเอ๊ะกรณีที่มีการอบรมสัมมนานี้เราทำยังไงก็คือ ปกติโครงการที่ได้แนะนำหรือว่าได้อธิบายไปก่อนหน้านี้นี่ส่วนใหญ่มันจะเป็นในเรื่องของการประชุมระดมสมองซึ่งจะต้องเอาคนมาเยอะๆปรากฏว่าเราทำไม่ได้ เราก็แก้ไขปัญหาอย่างนี้นะคะว่า คืองานอบรมสัมมนาอะไรก็ตามแต่นี่ถ้าถ้าไม่จำเป็นต้องต้องมาเนี่ยเราก็ใช้วิธี โปรแกรม Zoom Meeting หรือว่าประชุม Zoom Conference คือสำนักงานเรามีมีระบบ Zoom Conference ที่ใช้ประชุมกันทั้งประเทศได้อยู่แล้วนะคะอันนี้เราก็ก็ปรับรูปแบบแต่ว่าบางอันที่อาจจะใช้ Zoom Meeting ไม่เหมาะสมเนี่ยเราอาจจะต้องต้องชะลอไว้ก่อนนะคะส่วนงานอื่นๆงานหลักๆเราก็ ก็เดินเดินมาตลอดนะคะอย่างไม่ได้ไม่ได้หยุดชะงักไปนะอย่างเช่นถ้าเป็นงานที่เป็นการจัดทำหนังสือจัดทำวาระประชุมสืบค้นข้อมูลหรือว่างานประมวลความเห็นทางวิชาการงานตรวจสอบความถูกต้องของร่างบทความก่อนที่เราจะไปตีพิมพ์ในวารสารเนี่ยเราก็ใช้วิธี work from home นะคะถ้าการประชุมคณะทำงานที่เป็นของเราเองที่อยู่ภายในของสำนักงานเนี่ยถ้าไม่ผิดกฎหมายระเบียบหรืออะไรทำนองนี้ไม่ได้มีข้อกำหนดไว้เราก็ใช้วิธี เวียนใช้มติเวียนนะคะสอบถามแล้วก็ขอรับฟัง ความเห็นของคณะกรรมการในรูปแบบของการการเวียนหนังสือนะคะอันนี้ก็ทำให้งานเราก็ไหลลื่นไปได้แต่ว่าในส่วนที่เราให้บริการประชาชนภายนอกอย่างเช่นศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยนะคะหรือว่าห้องสมุดเนี่ยอันนี้เราก็งดให้บริการไปก่อนแต่ยังไงก็ตามแต่เนี่ยห้องห้องสมุดของเราเนี่ยก็มีอีบุ๊กก็ยังให้บริการได้ตามปกตินะคะอันนี้ก็เป็นเป็นงานที่ที่เราทำอยู่แล้วทีเนี้ย เราก็เห็นว่าเอ๊ะ ถ้าเราจะหยุดไว้แค่นี้มันคงไม่ได้อะเพราะคิดว่าเราก็ไม่แน่ใจว่า โควิดเนี่ยมันจะ
อยู่กับเรานาน
แนวโน้มมันจะหมดไปเลยไหมหรือว่าจะเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางสถาบันเองเนี่ยก็พยายามที่จะหารูปแบบวิธีการทำงานที่
<chuckles> ค่ะ
สามารถดำเนินการไปได้ภายใต้สถานการณ์ที่โควิดยังอยู่คู่กับเรานะคะหรือว่าเราจะทำงานในแบบยุค New Normal ยังไงภายใต้ยุคดิจิทัลแบบนี้นะคะเพราะว่ากลุ่มเป้าหมายของของสถาบันก็อย่างที่บอกแล้วว่ามีทั้งบุคลากรภายนอกและภายในและจริงๆ การเมืองการเลือกตั้งอะไรเนี่ยมันก็จะเดินหน้าไปเรื่อยๆตามที่กฎหมายกำหนดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงที่จะต้องหารูปแบบการทำงานที่สามารถเข้าถึงประชาชนแล้วก็กลุ่มเป้าหมายต่างๆที่เราจะไปให้ความรู้เขาด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นเป็นแนวทางที่เราเตรียมเตรียมทำงานกันอยู่ค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นหน่วยงานแล้วก็ก็เป็นกำลังสำคัญนะคะในการที่จะพัฒนาบุคลากรซึ่งถือว่าเป็นทรัพยากรในการผลิตลำดับต้นๆเลยของหน่วยงานนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญของประเทศด้วยเช่นกันวันนี้เราก็ต้องขอบคุณค่ะวิทยากรของเราท่านผู้อำนวยการสถาบันการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งคุณสุรณีผลทวีนะคะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วงคำศัพท์เลือกตั้ง
และช่วงนี้เป็นช่วงคำศัพท์เลือกตั้งยังอยู่กับรายการเปิดประตูสู่กกต.กับดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเสนอคำว่าพตสซึ่งเป็นตัวย่อพอพานต่อเต่าสอเสือเป็นการย่อของหลักสูตรการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูงที่จัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยมุ่งหวังที่จะให้บุคลากรของพรรคการเมืองนักการเมืองระดับชาติระดับท้องถิ่นผู้บริหารระดับสูงขององค์กรหน่วยงานราชการทั้งหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรอิสระภาคเอกชน รวมไปถึงนักวิชาการและสื่อมวลชนซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่มีบทบาทต่อการบริหารประเทศได้เข้ามาศึกษาอบรมเพื่อขยายผลนำไปสู่การพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งอย่างเป็นรูปธรรมอันจะส่งผลต่อการพัฒนาประเทศในทุกๆด้านค่ะ คุณผู้ฟังคะ และทั้งหมดนี้เป็นเนื้อหาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ประจำวันนี้ค่ะ ติดตามรับฟังรายการเปิดประตูสู่กกต.ได้เป็นประจำ ทุกๆวันอาทิตย์ ช่วงเวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงค่ะ วันนี้ดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัน ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ